วันนี้เรามีสิ่งดีๆมาแนะนำนั่นคืออันนี้เลย โปรตีน แต่ก่อนนะเราเป็นภูมิแพ้เนาะรู้สึกว่า อ่า ตื่นมาก็น้ำมูกไหล จามได้กลิ่นอะไรนิดๆหน่อยๆก็จาม แต่ว่าหลังจากที่เราได้กินอันเนี้ยเรารู้สึกว่าร่างกายของเราอะดีขึ้น อาการต่างๆเหล่านั้นอะเป็นลดลงแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายสดชื่นมาก ตื่นมาก็ไม่เพลีย แถม อ่าไม่ป่วยง่ายอีก เออ ดังนั้นเราก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ไปลองกัน อ่าถ้าทุกคนไม่เชื่อทุกคนอ่าเอาไปลองกินดูก่อนก็ได้นะ อันเนี้ยมีทั้งหมด สี่ รสชาติ เดี๋ยวเราจะให้ดูทุกคนดูเนาะ อันนี้เป็นรสช็อกโกแลต รสชาเขียว รสเบอร์รี่ แล้วก็อันนี้เป็นรสจืด อันนี้เป็นโปรตีนจากพืชนะทุกคน สารสกัดจาก ข้าวสาลีแล้วก็ถั่วเนาะ อันนี้ให้ดูเนื้อสัมผัส อันนี้ยกตัวอย่าง เช่นรสเบอร์รี่เนาะ ให้ทุกคนได้ดูเนี่ย เออ ซึ่ง มันดีมากเลยทุกคน ส่วนกินยังไงอะหรอ มันจะมีแก้วอยู่ ให้ทุกคน ตักใส่เนี้ยสองช้อน กินเช้าเย็น แล้วก็เติมน้ำเย็นประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยมิลลิลิตร เนาะ ซึ่งเขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ยกดื่มได้เลย แต่ว่าถ้าใครไม่มีแก้วสามารถ ชงกับ แก้วปกติได้เนาะ ใช้ช้อนหรือใช้อะไรคนให้มันละลาย มันจะละลาย ยากกว่าการเขย่านิดนึง ซึ่ง มันดีจริงๆ โคตรอินเลย ก็เลยอยากแนะนำให้ทุกคนไปตามกัน ซึ่ง ใครตามหาอยู่หรืออยากทราบรายละเอียดอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปหรือว่า ใต้ mention นี้เนาะ ทุกคนสามารถไปตามแล้วก็ตามไปดูได้ อันนี้ดีจริง confirm แล้วก็ ไม่ลองไม่รู้จริงๆนะทุกคน ใครที่มีปัญหาภูมิแพ้อย่างเราอ่ะ ส่วนตัวเราหายแล้วเรารู้สึก ขอบคุณ appreciate มากๆเลย